สวัสดีค่ะ
ค่ะ พวกเรา
พวกเรา PRETZELLE อุ๋มอิ่มค่ะ
อินค่ะ
เกรซค่ะ
ไอค่ะ
ก็ตื่นเต้นค่ะ ก็ อุ่มก็ฝึกกับอินกับไอซ์มา ก็เจ็ดแปดเดือนแล้วเนาะแล้วก็มาได้มาเดบิวต์เปิดตัวทำงานร่วมกัน แล้วก็อันนี้น้องเล็กค่ะ
อืมสวัสดีค่ะ เกรซนะคะก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของวง PRETZELLE ค่ะ พี่ๆเขาก็น่ารักมากเลยค่ะแบบว่าคอยช่วยเหลือแล้วก็คอยแนะนำแบบบางที อันไหนที่เรายังใหม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็แบบคอยให้คำแนะนำเราอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่อเพลงว่าต้องชอบแค่ไหนค่ะ ก็เป็น Special Single ของพวกเราค่ะ พวกเราก็ได้รับผลตอบรับดีมากๆเลยค่ะ
ตอนแรกไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะจะกระแสแรงขนาดนี้ค่ะ คิดว่าแบบอาจจะเป็นวิวไหลเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นแบบคล้ายๆเพลงไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทีนี้พอมันแบบออกมาแล้วมันเร็วขนาดนี้มันก็เกินความคาดหมายของเรามาก เราก็ดีใจกันมากๆเลยค่ะ
เพลงนี้นะคะก็จะพูดถึงแบบว่าเราเป็น first love อะค่ะเหมือนมีความรักครั้งแรกเราแบบชอบคนนั้นมากๆเลยเราก็คิดอะไรก็มองเป็นหน้าเขาหมดเลยค่ะก็ถ้าเปรียบกับวงเราเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนกับเป็นความรักครั้งแรกของเราเหมือนกันเหมือนกับเพลงซิงเกิลก่อนเป็นชื่อเพลงว่าไหวไหมใช่ไหมคะเหมือนพอมาครั้งนี้เราก็เหมือนเข้าใจความรักของแฟนคลับที่แบบตอนแรกอาจจะงงๆว่าเฮ้ยเขาให้ความรักเรามากมายขนาดนี้เพลงนี้เราก็เลยเข้าใจความรักของแฟนคลับมากขึ้นแล้วก็อยากจะมอบเพลงนี้ให้ทุกคนเลยค่ะ
คือข้างใน เอ็ม วี อะค่ะก็จะมี ซีนต่างๆใช่ไหมคะก็แบ่งเป็นคนๆไปก็อย่างซีนของไอซ์อะค่ะก็จะเป็นถ่ายในห้องครัวใช่ไหมคะเขาก็จะให้ทำอาหารจริงๆเลยเราก็เล่นก็ทำกันไปจนอ่ะถ่ายเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบอย่างซีนเสื้อผ้าแล้วก็มานั่งเล่นอะไรคือเล่นตามธรรมชาติอะค่ะทั้งสี่ซีนเลยเนาะ
พี่ทีมงานเขาจะวางให้เหมือนคล้ายๆกับเหมาะกับ character ของแต่ละคนหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ feel แบบอ่ะถ้าของหนูเป็นช็อตของทำอาหารก็เป็นโกโก้ร้อนอาจจะดูแบบอุ่นๆนุ่มๆอะไรอย่างงี้ค่ะส่วนของพี่อุ๋มเนี่ยก็จะเป็นช็อตเรื่องเสื้อผ้าอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่อุ๋มเขาเป็นคนที่แบบมีเทรนด์เรื่องแฟชั่นอยู่แล้วชอบแต่งตัวชอบอะไรอย่างงี้ส่วนของวัทวีของอิน
เลือกเสื้อผ้า
<laughs> ของอิน
ดูเหมือนจะไม่เข้า
เข้าของอินเป็นช็อตแบบพวกห่อของขวัญทำแบบอะไรน่ารักน่ารักอะค่ะใช่อินก็แบบ
หรือเปล่าคะ
หรือเปล่านะ
รอยหรือเปล่า
เป็นแบบน่ารักขี้เล่นเนี่ยค่ะของอินจะเป็นแบบ
ใช่ค่ะแบบที่เล่นสดใส
ใช่ แล้วก็ของเกดก็จะเป็นซีนแบบดูแลต้นไม้ เป็นสาว
สาว
อ่อนโยน
เอออ่อนโยนดูแล
อะไรอย่างนี้
ใช่
ใช่ซิงเกิลที่เราเราจะมีความแบบเด็กเด็กกว่านี้นิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีความเหมือนดนตรีมันจะมีความเร็วแล้วก็สนุกสนานกว่าเพลงนี้ค่ะเพลงนี้เหมือนจะเข้าถึงคนได้ง่ายกว่าเพราะว่าทำนองช่วงดนตรีมันจะค่อนข้างช้ากว่าแล้วก็ร้องตามได้ง่ายกว่าค่ะ
โอ้
เช็คค่ะ
เช็ค
ทุกวัน
ตั้งแต่ออกมาเช็คทุกวันเลยใช่ไหม
ทุกวันค่ะ
เรียกว่าว่างไม่ได้ต้องขออ่านหน่อย
ก็คือใครเมนอะไรมาเราเห็นหมดเลยนะคะเพราะเราตามเก็บทุกอันเลยค่ะ
ชอบส่อง
อย่างหนูจะชอบเป็นเขาเรียกว่าเป็น fan art อะค่ะที่แฟนคลับเขาวาดรูปมาให้น่ารักมากๆเลยค่ะคือแบบเขาจะแบบคอยดูใช่ไหมคะว่าตอนนี้แบบยอดวิวมันเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วแล้วเขาก็จะทำเป็นเหมือนแบบ fan art ขึ้นมาแล้วก็มีพวกเราสี่คนอยู่ในนั้นนะคะใช่ค่ะน่ารักมากๆค่ะ
ใช่ ก็ของหนูหนูจะเห็นในส่วนของมันจะมีแบบแฟนคลับบางคนที่เขา เออเขาเรียกว่าอะไรแกะคอร์ดมาค่ะแล้วแบบเขาก็จะร้องเพลงได้เลยแล้วก็แกะคอร์ดเร็วกันมากๆเลยค่ะแล้วเขาก็จะแบบว่าแท็กมาใน Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นใช่ค่ะ
ก็ ก็มี คอมเมนต์ก็นั่งอ่านเนาะก็ได้ได้คอมเมนต์ดีๆเยอะแยะเลยแล้วก็ถ้าเกิดในส่วนที่ชอบเนี่ยจะเป็นในทวิตเตอร์ที่แบบเขาชอบทำมีมกันอะไรเงี้ยเอา เอาภาพจากใน เอ็ม วี มาทำมีมแล้วก็แบบเออเราพลาดแล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างงี้ก็ตลกดีค่ะใช่
อืมจริงๆชอบเหมือนทั้งทั้งสามคนเลยแต่ว่าก็ถ้ามีอันที่แปลกใหม่ก็เห็นเห็นเขาแบบไปทำแนวแบบแอนิเมชันแบบเป็นตัวการ์ตูนเต้นตามเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าหูเก่งกันจังเลยแบบสุดยอด very good
ตอนนี้ก็ปล่อยไปเป็นแบบเป็นเวอร์ชันแบบมือ
เวอร์ชันมือเล่นใน TikTok ก็เดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยไปเนาะแบบ เวอร์ชันเต้นเป็นผสมท่า TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพยายามให้เล่นกันก็ขอฝากทุกคนนะคะเราอาจจะเป็นแบบวงหน้าใหม่เราก็ตั้งใจทำผลงานออกมามากๆเลยค่ะก็อยากฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนหน่อยนะคะ ใช่เอ่อเพลง ต้องชอบแค่ไหนนะคะหรือว่า
ต้องชอบแค่ไหนหรือ
First Love ค่ะฟังได้ทุกช่องทางสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะแล้วก็เอ่อช่องช่องทางไหนบ้าง
First Love ก็ จะมีทั้ง YouTube นะคะ Apple Music ค่ะ Spotify j o o x อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ช่องทางที่ติดตามพวกเราก็
ช่องทางการติดตาม PRETZELLE นะคะ ก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ Twitter ค่ะ ก็ search คำว่า PRETZELLE แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Instagram จะชื่อว่า My PRETZELLE ค่ะ
ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอ ไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ อยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you รู้ตัวบ้างไหม ไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจ ขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไร มากเกินไปกว่ารัก